มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกับจังหวัดพิจิตรทำแผนพร้อมกับลงพื้นที่นะคะ ลงมือฟื้นฟูบึงสีไฟให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาติ หลังจากที่ลำคลองสาขาต่างๆของบึงสีไฟตื้นเขินและถูกบุกรุกไปเป็นจำนวนมากค่ะ นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนางรอยบุญรัศมีเทศ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมประชุมกับตัวแทนของกรมเจ้าท่ากรมทรัพยากรน้ำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำแผนฟื้นฟูบึงสีไฟแบบบูรณาการ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในสภาพน้ำแห้งขอดทำให้สัตว์น้ำและระบบนิเวศได้รับผลกระทบอีกทั้งลำคลองสาขาตื้นเขินและถูกบุกรุกโดยเฉพาะช่วง 2 ปีที่ผ่านมาได้เกิดไฟไหม้วัชพืชในบึงสีไฟส่งผลให้เกิดมลภาวะทางอากาศจึงทำให้หลายฝ่ายตื่นตัวที่จะฟื้นฟูบึงสีไฟให้มาเป็นแหล่งน้ำที่มีอุดมสมบูรณ์อีกครั้งโดยทุกฝ่ายเห็นว่าจะต้องทำตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการฟื้นฟูแหล่งน้ำซึ่งหน่วยงานที่สนองพระราชดำรัสได้ด้วยดีเสมอมาคือมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาดังนั้นจังหวัดพิจิตรจึงให้มูลนิธิอุทกพัฒน์ดำเนินการในเรื่องเป็นผู้ประสานงานหลักในการฟื้นฟูบึงสีไฟพร้อมทั้งส่งนักวิชาการและทีมงานเข้ามาสำรวจในการที่จะหาทางเติมน้ำเข้าบึงสีไฟทางด้านกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ให้ความมั่นใจว่าถ้าเอกสารของจังหวัดพิจิตรที่จะขอให้ทางมูลนิธิช่วยในเรื่องเป็นผู้ประสานหลักในการฟื้นฟูบึงสีไฟและส่งตรงถึงดร.สุเมธตันติเวชกุลประธานมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็จะสามารถได้รับการอนุมัติแล้วก็ลงมือทำการทำแผนเพื่อให้แล้วเสร็จภายใน 1-2 เดือนนี้ค่ะ